สวัสดีค่ะ คนเกิดปีมะโรงนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดปีมะโรงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดูกันล่วงหน้านะ การงานการเงินความรักและก็สุขภาพ แม่หมอจะเปิดไพ่สำหรับครึ่งปีแรกนะคะ ส่วนครึ่งปีหลังก็เดี๋ยวใกล้ๆก็ค่อยว่ากันนะคะ เอาครึ่งปีแรกก่อนเนาะ ให้ดูกันเป็นแนวทางค่ะ เอ่อ เราจะ คือมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวม อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันนะคะ สำหรับคนเกิดปีมะโรงนะคะ คุณเมื่อคุณรู้แนวโน้มว่าครึ่งปีแรกนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันมีแนวโน้มว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง สถานการณ์เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไร เราก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีกว่าเดิม ดีกว่าที่มันมีแนวโน้มจะเป็นซะอีกนะคะ เอาล่ะ แม่หมอใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ประกอบกันค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะคะ ก็เสียเวลาเปิดไพ่แค่รอบเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกัน โอเค หกดาบนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเนาะ มีเก้าเหรียญดีต่อเนื่องค่ะ มีเดอะฟูล มีแปดดาบนะคะ ก็จะเริ่มมีปัญหาบ้างนะ ช่วงเมษายน <laughs> อ่ะ อุ้ย เดอะเวิลด์ แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ ถือว่าสำรับแรกที่เปิดมาเนี่ยนะคะ ได้ไพ่ได้ไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีส่วนน้อยคือเดือนเมษายนนะคะ จะเจอปัญหาหน่อยนะคะ แปดดาบก็บ่งบอกถึงปัญหา เพียงแต่ว่าพอต่อจากเมษายนนะ เป็นพฤษภาคม อ้าว The World นะคะ ได้ไพ่ที่ดีมากๆนะคะ เป็นอันดับสองในสำรับเลย นั่นหมายความว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นแค่ปัญหาชั่วคราวนะคะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน ทีนี้มาดูอีกสำรับหนึ่งค่ะ ราชาไม้เนี่ยโดดเด่นนะคะ โดดเด่นสุดๆในเรื่องของการงาน การงานคุณจะโดดเด่นตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวค่ะ อ่า ดูกันต่อไปนะคะ มีไพ่ที่เป็นไปในทิศทางลบแค่ใบเดียวขึ้นมาก่อนนะคะ อ่า สามไม้ อ่า ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกค่ะ สามดาบนะคะ ก็จะช่วงมีนาคมก็จะมีเรื่องให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะ สามถ้วยนะ ยังดียังดี อุ้ยราชาเหรียญ มีไพ่ราชาขึ้นมาถึงสองใบนะคะ ความเป็นราชานี่ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักนะคะ มันบ่งบอกถึงความมั่นคงด้วย ใบสุดท้ายนะคะ Temperance ค่ะ Temperance จริงๆแล้วก็ยังเป็นไพ่ที่ออกมาในทิศทางที่เป็นบวกอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสภาวะเอ่อเป็นบวกที่ดูมีความไม่แน่นอนอยู่ แต่ด้วยความที่พอมันมีราชาขึ้นมาถึงสองใบ มีไพ่ The World นะคะ ซึ่งล้วนแต่เป็นไพ่ที่ดีอ่ะมีเก้าเหรียญที่ดีสุดๆด้วย นั่นหมายความว่าครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนเกิดปีมะโรงนะคะ มีแนวโน้มว่าจะดีดีมากๆด้วยนะคะ เอาละเรามาเริ่มที่เรื่องของการงานกันก่อนนะคะ งานดีแล้วก็โดดเด่นตั้งแต่ต้นปีค่ะนะ มีราชาไม้ขึ้นมานะคะ ดีแล้วก็โดดเด่นตั้งแต่ต้นปี อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าบ้างนะคะ ความที่บางทีคุณทุ่มเทมาเยอะนะ คือจริงๆแล้วทำอะไรก็สำเร็จแหละต้นปีนะ สมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้ แต่ว่าบางทีอาจจะต้องเลื่อนๆไปปลายปีหน่อย เออปลายเดือนหน่อย เพราะอะไร เพราะว่ามันมีเรื่องของความล่าช้า แล้วตัวคุณเองคุณต้องกระตือรือร้นให้มากขึ้นด้วยนะคะ จึงจะได้งาน เปิดธุรกิจใหม่ได้ไหม เปิดได้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ เป็นธุรกิจเจ้าของคนเดียวได้ มีหุ้นส่วนได้นะคะนะด้วยหน้าไพ่มีหุ้นส่วนได้ เพราะความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างถือว่าค่อนข้างดีนะ ถ้ามีหุ้นส่วนที่ทำงานร่วมกันหรือทำธุรกิจ ร่วมกันนะคะ ระวังในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นนะ ช่วงมีนาคมกับช่วงเมษายนนะคะ ช่วงสองเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีปากเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ มีหงุดหงิดกันในกรณีที่มีหุ้นส่วนนะคะ หงุดหงิดกันเพราะว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นหุ้นส่วนที่ใครบางคนจะรู้สึกเหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อไม่ค่อยทำงานอาเที่ยวแล้วก็ ทำอะไรแบบบางทีคิดอะไรนอกกรอบแล้วก็ทำอะไรที่มันประมาทนะคะก็อาจจะส่ง ผลให้อีกคนนึงนะคะมีความหงุดหงิดมีความไม่พอใจก็อาจจะมีปะทะกันบ้างหรือบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของเอกสารต่างๆซึ่งอาจจะทำให้มีปากเสียงกันหรือว่า มีปัญหากันนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใจเย็นๆอ่ะเราไม่ทะเลาะละทุกอย่างมันก็ดีนะคะเพราะว่าพอพฤษภามิถุนาทุกอย่างมันดีขึ้นพฤษภานี้ดีสุดๆเลยนะต้องบอกว่าพฤษภาเป็นเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องของการงานงานมั่นคงนะมีโอกาสดีมีข่าวดีจากที่ทุ่มเทมาตลอดนะคะพอพฤษภาคมคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีมันอาจจะมีหยุดชะงักมีปัญหาบ้างนะคะ ปัญหาไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายเอกสารอย่างที่บอกนะคะในช่วงเดือนเมษายนแต่พอพฤษภาคมปุ๊บทุกอย่างแก้ไขได้นะโดยที่ว่าดวงของคุณนอกจากว่า คุณจะสามารถดูแลจัดการทุกอย่างได้แล้วเนี่ยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วยนะคะถ้าสมมติคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณเองคุณจะมี คุณเป็นคนมีความสามารถคุณทำงานได้เต็มที่นะคะทำอะไรก็สำเร็จแถมหุ้นส่วนก็เก่งด้วยนะมีไพ่ราชาขึ้นสองใบนั่นหมายความว่าเออโอเคละหุ้นส่วนคุณก็จะเก่งด้วยนะแต่ถ้าสมมุติว่า คุณทำงานประจำ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนนะคะช่วงที่จะมีข่าวดีมากๆก็คือตั้งแต่มกรากุมภาก็มีข่าวดีนะคะกุมภางานไม่เหนื่อยอาจจะมีเกณฑ์เดินทางด้วยเรื่องของการงานการติดต่อนะอาจจะเน้นเรื่องของการตลาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไม่เหนื่อยมากแต่สำเร็จนะคะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเริ่มดื่มด่ำความสำเร็จแล้วนะคะมีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่มีปัญหาซึ่งจะแก้ไขได้ยังไงนะเมื่อเมื่อเรารู้ล่วงหน้าว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือกับหุ้นส่วนนะเราก็ต้องใจเย็นๆนะคะเราไม่จับผิดกันเราพยายามที่จะร่วมมือกันนะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเราก็เน้นทำให้ถูกกฎหมายใช่ไหมนะแล้วก็ สมมติว่าบางทีข้อกฎหมายหรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณอาจจะเกิดจากหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงาน เราก็ต้องแบบว่าเออถ้าสมมติว่าก่อนที่เราจะเซ็นชื่อหรืออะไรเราก็ตรวจเช็คนะเรารีเช็คอีกรอบนะไม่ใช่ว่าอุ้ยเรามั่นใจนะบางทีเพื่อนร่วมงานเราหุ้นส่วนเราเขาคงดูดีแล้วล่ะเราไม่ต้องดูซ้ำอันนี้ไม่ได้นะคะเราต้องดูซ้ำต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องรอบคอบทุกเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกสารสัญญาหรือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะคะนี่คือสิ่งที่ที่เราพอจะเตรียมพร้อมรับมือได้พอพฤษภามิถุนาไม่ต้องห่วงเลยนะคะไม่ต้องห่วง <coughs> อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเดินทางมีเกณฑ์เดินทางด้วยเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะนะคะสองเดือนนี้เนาะนะสองเดือนนี้รวมเอ่อสามเดือนที่เดือนเอ่อเดือนที่สามก็คือกุมภาพันธ์นะมีกุมภาพฤษภามิถุนายนนะคะอาจจะมีเรื่องเกณฑ์การเดินทาง คนที่คนเกิดปีมะโรงที่ทำงานออนไลน์เด่นมากๆนะคะออนไลน์งานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการขนส่งนะงานเกี่ยวกับต่างประเทศถือว่าครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดดเด่นมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนที่ทำงานออนไลน์จะเด่นสุดๆคือพฤษภาคมนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเป็นช่วงครึ่งปีแรกที่มีโอกาสประสบความสำเร็จทางการงานค่อนข้างสูงเนาะ โอเคทีนี้มาดูการเงินกันบ้างนะคะ การเงินนะไพ่การเงินถือว่าเด่นนะคะถือว่าเด่นเพราะอะไรคุณมีไพ่เก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญนี่ต้องบอกว่า จากที่ทุ่มเททำงานไม่ใช่เงินฟลุกๆนะ <laughs> ไม่ใช่เงินฟลุกๆมันเป็นเงินที่มาจากการที่คุณทุ่มเททำงานล้วนๆเลยนะคะ The World การเงินก็ดีนะมีโอกาสทางการเงินที่แบบว่ายิ่งถ้าคุณทำงานออนไลน์งานเกี่ยวกับต่างประเทศพวกนี้เงินมันจะเข้ามาแบบเรียกเรียกได้ว่าไหลมาเทมานะคะอ่ามีชาราชาเหรียญอีกนะคะราชาเหรียญนี้ต้องบอกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมีโอกาสที่พองานสำเร็จเงินมันจะมาเรื่อยๆนะคะมาเยอะด้วยคล่องตัวนะคล่องตัวสุดๆนะเงินจะมาเยอะนะจากความสำเร็จของงานจากการที่ทุ่มเทมานะคะแล้วก็จากงานออนไลน์จากงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือจากถ้าทำงานประจำก็โอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะทำให้คุณ ได้เงินเดือนมากขึ้นหรือมีรายรับพิเศษเข้ามามากขึ้นนะคะโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเมื่อกี้แม่หมอก็ลืมบอกไปเนาะในส่วนของการงานมกราคมนะคะแล้วก็พฤษภาคมนี่โดดเด่นสุดๆนะคะถ้า ต้องการตำแหน่งที่ใหญ่โตมากขึ้นต้องการความก้าวหน้าสองเดือนนี้โดดเด่นสุดๆนะคะลุยงานได้เลยค่ะ การเงินอย่างที่บอกว่าคล่องตัวนะคะทีนี้เรื่องการเงินที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือสองเดือนที่มันมีปัญหานี่แหละนะคะคือมีนาคมแล้วก็เมษายนนะคะมีนาคมก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางหรือแม้กระทั่งการบางทีถ้าเราไปทำอะไรที่ เออเขาเรียกว่าตามใจตัวเองฉันอยากไปฉันก็ไปฉันอยากเที่ยวฉันก็เที่ยวฉันอยากซื้อฉันก็ซื้อไม่มีวินัยในการเงินนะไม่มีวินัยในการใช้เงินนะแต่ถือว่าเดือดร้อนไหมมันก็แค่แบบว่าไม่ได้ดั่งใจอ่ะเออแต่แม่หมอมองยังมองว่าคุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันมีเก้าเหรียญเข้ามานั่นหมายความว่าหนึ่งละเราก็มีทุนเออเรามีทุนเรามีเงินสำรองนะหรือแม้กระทั่งดวงของเดอะฟูเองนะคะเดือดร้อนมีผู้ใหญ่คอยช่วยอ่าไพ่ราชาขึ้นมาถึงสองใบนั่นหมายความว่าดวงคุณมีผู้ใหญ่เอ็นดูมีผู้ใหญ่คอยช่วยก็อ่ะน่าจะเอาตัวรอดได้แต่ทางที่ดีเราก็ต้องมีวินัยหน่อยเนาะ ทีนี้ เมษายนนะคะเมษายนรายจ่ายรัดตัวค่อนข้างเยอะนะอาจจะเป็นภาระที่ต่อเนื่องมาจากมีนานะหรือเป็นภาระที่คุณต้องรับผิดชอบภาระที่คุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตัวเองค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวค่าใช้จ่ายของแบบว่าเออพ่อแม่ลูกหลานบริวารที่คุณต้องดูแลอยู่นะคะ รวมถึงเนี่ยมันมีสามถ้วยขึ้นมาสามถ้วยก็คือเรื่องของงานเลี้ยงงานสังสรรค์ปาร์ตี้ในเดือนเมษายนนะคะจะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีรายจ่ายตรงนี้เยอะนะแต่ถ้ามองในแง่ดีเช่นนะอาจจะเป็นช่วงอย่างเทศกาลสงกรานต์เนี่ยในช่วงเมษายนนะคะมามีแบบว่าเออมีรวมกลุ่มไปงานเอ่อรวมรุ่นโน่นนี่นั่นไปนะคะค่าใช้จ่ายเยอะก็จริงแต่ว่ามันอาจจะมีลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินหาทองเข้ามาก็ได้เพราะพอหลังจากเมษาปุ๊บนะพฤษภาคมนะอาจจะมีการลงทุนใหม่ๆหรือลู่ทางหาเงินทางออนไลน์อะไรใหม่ๆเข้ามานะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ มันก็น่าเสี่ยงที่จะต้องไปแบบว่าไปงานไปเข้าสังคมเยอะหน่อยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนอื่นด้วยนะคะโดยภาพรวมแม่หมอยังมองว่างานดีแล้วก็เลิศนะคะการเงินก็ดีแล้วก็คล่องตัวสุดๆด้วยสำหรับคนเกิดปีมะโรงค่ะ มาดูความรักกันแม่หมอใช้ไพ่ชุดเดียวที่เปิดนี่เลยนะคะเพราะว่าถือว่ามันเป็นดวงภาพรวมของเราอยู่แล้วนะคะอยู่ที่เราว่าจะตีความไปในแง่มุมไหนมาดูความรักคนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจ บ้างไหมนะคะ ผู้หญิงปีมะโรงนะคะผู้หญิงปีมะโรงแน่นอนมีไพ่ราชาขึ้นมาถึงสองใบนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะมีผู้ชายเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะนะตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่ต้นปีอาจจะคนนึงละนะอีกคนนึงอาจจะมา ช่วงพฤษภาคมนะคะมกรากับพฤษภามีโอกาสที่จะมีคนที่เข้ามาแบบเป็นตัวเป็นตนเข้ามาแบบเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าคุณจะคบไหมนะอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าพอเหมือนกับว่าพอได้เริ่มต้นพูดคุยมีโอกาสมาทางสายงานนะคะ พอได้เริ่มต้นพูดคุยแล้วเนี่ยนะคนคนนั้นต้องบอกว่าทั้งสองคนที่มีโอกาสเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี มั่นคงนะคะดูแลคุณได้แน่นอนนะคะสำหรับผู้หญิงปีมะโรงนะนะแต่ถ้าสำหรับผู้ชายปีมะโรงเนี่ยต้องบอกว่า ด้วยตัวคุณเองค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงินการสร้างความมั่นคงคุณไม่ค่อยสนใจความรักนะคะทีนี้มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจเป็นแฟนไหมอ่ะโอเคล่ะสมมติว่าได้พูดได้คุยกันนะคะ โอกาสที่จะตกลงปรงใจเป็นแฟนเนี่ยอืมมันก็ต้องต้องรอ ช่วงที่โดดเด่นนะคะช่วงที่โดดเด่นคือเมษายนนะคะนะเมษายนมันมีสามถ้วยนะคะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ไพ่ที่ประกบมันมีแปดดาบมีสามดาบเออบางทีอาจจะมีข้อติบางอย่างบางทีเปิดตัวไปโอเคละเราชอบอ่ะเปิดตัวไป เปิดตัวฉันจะคุยกับคนนี้แหละ นะจะอาจจะตกลงเป็นแฟนกันละนะคะแต่ทีเนี้ยพอเป็นแฟนกันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไปต่อหรือเราจะถอยดีนะคะพอในเดือนถัดไปพฤษภาคมนะคะโอกาสเป็นแฟนก็มีนะโอกาสเป็นแฟนก็มีแต่ว่ามันยังดูเหมือนการสภาวะเป็นแฟนที่เหมือนต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวต่างฝ่ายต่างยังค่อนข้างจะมีอิสระต่อกันถามว่าเครียดไหมไม่เครียด ถ้าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งคุณจะมีปัญหาที่ทำให้เครียดหรือกดดันแค่สองเดือนนะคะคือช่วงเดือนเอ่อมีนาคมแล้วก็เมษายน นะกดดันแค่นี้อาจจะกดดันว่าฉันจะคบเขาดีไหมนะหรือบางท่านก็คุยคุยกันแล้วเราอยากสานต่อแต่เหมือนเขาจะดูเขาดูเหมือนจะไม่อยากจะสานต่ออาจจะต้องเหมือนกับถอยลดสถานะเหลือคำว่าเพื่อนหรืออาจจะคบกันเป็นแฟนโดยที่ต่างฝ่ายต่างมีมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้นะคะไม่ได้ยึดติดกันและกันสักเท่าไหร่นะคะโดยภาพรวมแล้วคุณก็จะมีความสุขอยู่ดีเมษายนพฤษภาคมคุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีคนคุยมีโอกาสที่จะเป็นต่างชาติได้ด้วยมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เป็นทางไกลมีโอกาสคุยออนไลน์ก่อนนะคะเจอกันทางออนไลน์คุยออนไลน์แล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะสานต่อกันจริงจังหรือเปล่านะคะมันมีไพ่ของความไม่จริงจังอยู่ด้วยมันมีไพ่ของความเป็น เป็นคนที่คุยกันแต่ยังยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ไม่ใช่สเปค นะอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเองคุณก็มีโลกส่วนตัวสูงคุณก็อยากที่จะเรียนรู้ไปนานๆหรืออยากจะเลือกเพราะบางทีอย่างอย่างที่บอกว่ามีอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะก็ต้องดูกันต่อไป โดยภาพรวมแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะตกลงปรงใจคบกันมากกว่าเพื่อน มีโอกาสตกลงปรงใจเป็นแฟน แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่า เอ่อ จะต้องมาตกล่องปล่องชิ้นอะไรแบบนี้ แต่บาง บางท่านนะคะ อาจจะมีแบบเออคบลงตกลงปรงใจเป็นแฟน แล้วก็อาจจะลองใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้สำหรับบางท่านบางคู่นะคะ คือต้องแตกต่างกันไปบ้างนะคะ สำหรับคนเกิดปีมะโรงเหมือนกัน มันก็ไม่ได้เจอสถานการณ์เดียวกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆเหมือนกันนะคะ มีช่วงเครียดแค่สองเดือน ทีนี้มาดูความรักของคนที่มีแฟนมีคู่กันบ้างนะคะ ขอดูที่คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว คือตอนเนี้ยเอ่อคบกันอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข เราก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งปีแรกเนี่ย จะยังมีความสุขต่อเนื่องไหม ต้องระวังอะไรหรือเปล่านะคะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ถ้ากำลังวางแผนว่าอยากจะมีลูกแล้วเนี่ย โอกาสจะมีลูกเนี่ยนะมีไหมนะคะ โอกาสจะมีลูกนะคะ ที่โดดเด่นสุดๆก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ว่าต้องมีเวลาให้กันให้มากนะ ไม่ใช่พอพฤษภาคมมาบางทีมันมีแนวโน้มว่าฝ่ายชายอาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณนะคะ ฝ่ายชายก็จะมุ่งไปในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทอง หรือบางท่านก็เอาแฟนต้องเดินทางบ่อยๆ แฟนไปประจำการอยู่ต่างจังหวัดไปต่างประเทศ เออโอกาสจะมีบุตรก็จะน้อยลงไปอีกนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นเป็นดวงที่แบบว่ามีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ช่วงช่วงเดือนเนี้ยนะคะ พฤษภาคมเนาะ ก็ต้องลองดู อ่ะแล้วท่านไหนที่เอ่อ อยากจะแต่งงานล่ะนะ เกณฑ์แต่งงานเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็ก็เนี่ยแหละ ก็ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แหละ แต่ว่ามันมีเคล็ดหน่อยเนาะ คือจริงๆแล้วในทางอย่างอย่างไพ่ทาโร่เนี่ยนะ ความเป็น The World เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะถือเคล็ดกันนะคะ ครูบาอาจารย์ก็สอนกันต่อๆกันมาว่า The World เนี่ย การที่จะจัดงานแต่งแบบใหญ่โตเป็นพิธีการอะไรเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่อาจจะเหมาะสำหรับการที่โอเคเราจัดกันเล็กๆภายในครอบครัว หรือบางทีเราอาจจะมาเอ่อลองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนเหมือนกับว่า จัดกันภายในครอบครัวเป็นแบบว่าไม่ต้องใหญ่โตไม่ต้องไปเป่าประกาศอะไรแบบนี้น่าจะน่าจะเข้ากับกับดวงมากกว่านะคะ ส่วนจะแต่งงานจริงจังไปอะไรแบบเปิดเผยในภายหลังนี่ก็ค่อยว่ากันในลองต้องลองดูครึ่งเดือนหลังครึ่งปีหลังนะอันนี้ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกอยากจะแต่งงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเออมันก็เป็นอยู่ที่คู่ของเราอยู่ที่คอนเซปต์เรานะคะ คนที่รักกันดีอยู่แล้วต้องระวังอะไรไหมนะคะความเป็นการแบบว่าคู่รักการครองคู่สามีภรรยานะคะก็ระวังสองเดือนหลักนั่นแหละนะมีนาคมแล้วก็เมษายนนะคะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันนะคะด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะด้วยเรื่องที่บางทีมันหาทางออกได้ยากเพราะบางทีหงุดหงิดใส่กันอาจจะด้วยเอ่อมันจะมีบางช่วงที่บางทีกันยาเอ่อกุมภาพันธ์คุณกับแฟนคุณอาจจะค่อนข้างที่จะต่างคนต่างใช้ชีวิตนะบางทีอาจจะมีเรื่องของระยะห่างมีเรื่องของการไม่ค่อยสนใจกันเพราะว่าความเก้าเหรียญกับความสามไม้น่ะนะไพ่สองใบนี้ถ้าพูดถึงความรักความสัมพันธ์ก็คือเอ่อความสัมพันธ์ที่เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างมีสิ่งที่ต้องทำก็จะไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่ บางคู่ไกลกันนะแต่บางคู่อยู่ด้วยกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ทะเลาะนะไม่ทะเลาะกุมภาพันธ์ไม่ทะเลาะแต่ว่ามันก็จะมีห่างๆมีมีระยะห่างนิดนึงมีช่องว่างหน่อยนะคะซึ่งอาจจะส่งผลทำให้มีนาคมอ่ะนะมีปากมีเสียงมีทะเลาะมีหงุดหงิดใส่กันได้บ้างก็ต้องใจเย็นๆทางแก้คือใจเย็นและไม่ต่อปากต่อคำระมัดระวังคำพูดแล้วก็ไม่จับผิดกันนะคะพอช่วงเมษายนนะอาจจะ มีปัญหาที่ต่อเนื่องนะคะจากสามดาบมันจะกลายเป็นแปดดาบเพราะว่ามันต่อเนื่องว่าเอ่อเคยมีปัญหากันในช่วงเมษายนแล้วมันมันยังมันยังไม่มีทางออกมันยังแก้ไขไม่ได้ก็คาราคาซังมาช่วงเมษายนแล้วยิ่งพอเมษายนอ่ะมีเรื่องของงานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะอ่ะไปนัดเลี้ยงรุ่นไปงานเลี้ยงนะสมมติอย่างเป็นฝ่ายชายเงี้ยนะคะอันนี้ก็ไปกินเลี้ยงที่นู่นสงกรานต์ไม่จบไม่สิ้นสี่วันห้าวันอะไรไม่เออก็มีปัญหาอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็คงจะต้องคุยกันดีๆแล้วก็พยายามประคับประคองให้ได้เพราะอะไรเพราะว่า <coughs> มันไม่มีอะไรรุนแรงหรอกเราก็อย่าไปทะเลาะให้มันเสียอารมณ์เพราะว่าต่อให้คุณทะเลาะกันพอเดือนพฤษภาคมก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ทะเลาะเนาะนะประคับประคองไปใจเย็นๆนะคะพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะก็ระวังอยู่แค่สองเดือน ทีนี้สำหรับคนเกิดปีมะโรงที่ มีแฟนมีคู่แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์มีปัญหา อาจจะอยากจะรู้ว่า ปีหน้าเนี่ย จะได้กลับมาคืนดีกันไหมถ้าเราอยากจะกลับมาคืนดีนะคะถ้าคุณอยากจะกลับมาคืนดีกันโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยมาคืนดีนะคะเอ่อจะมีช่วงนี้มีโอกาสนะคะในช่วงเดือนเมษายนถึงแม้มันจะมีแปดดาบแต่มันมีสามถ้วยขึ้นมาด้วยแม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่าโอกาสที่คุณจะได้กลับมาพูดมาคุยกันน่ะมี นะแต่ว่าปัญหายังหาทางออกไม่ได้การจะแก้ไขปัญหาคุณอาจจะต้องทนที่แบบว่า กลับมาดีกันโดยที่ปัญหายังอยู่ แต่ว่าก็เราไม่อยากเลิกไงเราอยากกลับมาคืนดีกันนะมันอาจจะมีช่วงแบบว่ามีงานที่คุณจะต้องได้ไปงานร่วมกันงานเดียวกันนะคะอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนเดียวกันหรืองานมงคลอะไรก็ตามแต่ที่มันต้องไปด้วยกันนะคะนะก็อาจจะได้เจอได้พูดได้คุยกันแต่ว่า คุณสองคนจะสามารถแก้ไขปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จนะคะคือ พฤษภาคมนะคะส่วนแก้ไขปัญหาได้บางคู่ถ้าต้องการกลับมาคืนดีกันแบบอยู่ด้วยกันก็มีโอกาสนะนั่นหมายความว่าแต่คุณคุณต้องแก้ไขปัญหาได้ต้องช่วยกันสองฝ่ายนะคะต้องต้องช่วยกันแก้ไขปัญหามันอาจจะปัญหาอาจจะยังไม่จบแบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันมีเก้าถ้วยนะคะมีเก้าถ้วยอยู่นั่นหมายความว่ายังรักกันยังมีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันแต่มันมันยังไม่ครบสิบอ่ะ มันยังไม่ครบสิบถ้วยนั่นหมายความว่าอาจจะยังมีปัญหาเล็กๆบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้นะแต่ถ้าอยากอยู่ร่วมกันอยู่ก็ต้อง ต้องยอมรับตรงนั้นนะคะเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์เนาะยังไงก็ถือว่ายังมีข้อดีนะคะ ทีนี้ถ้าคนที่อยากจะเลิกล่ะนะคนที่อยากจะเลิกก็เนี่ยแหละพฤษภาคมเนี่ยแหละมีโอกาสจะเลิกได้เลิกด้วยดีด้วยนะคะคือบางทีปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังคือบางทีช่วง มีนาเมษาเนี่ย อาจจะมีฝ่ายนึงอยากเลิกนะคะฝ่ายนึงอยากเลิกอีกฝ่ายนึงไม่อยากเลิกยื้อ เป็นการยื้อเป็นการที่แบบว่ายังไม่อยากไปยังไม่อยากจบนะคะแต่ว่าพฤษภาคมมีโอกาสถ้าจะตกลงกันได้นะคะตกลงได้ด้วยดีด้วยนะครับถ้าจบก็จบแบบสบายใจทั้งสองฝ่ายได้ข้อสรุปว่าเอาโอเคนะเราทางใครทางมันจะทำให้มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะเอาเป็นว่าพฤษภาคมก็จะเป็นช่วงเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีปัญหากันมาก่อนนะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะต้องอดทนหน่อยนะคะ ทีนี้เรื่องของสุขภาพล่ะนะคะสุขภาพนะโดยภาพรวมที่จะมีปัญหามากหน่อยนะคะก็เนี่ยแหละแปดดาบนะคะกับสามดาบนะคะนะไพ่สองใบอาจจะส่งผลด้านสุขภาพนะคือเอ่ออย่างช่วงมีนาคมเนี่ยนะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับภายในช่องอกเนาะคือบางทีอาจจะเกี่ยวกับหัวใจ หรือระบบทางเดินหายใจนะคะระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็ยังถือว่า รักษาตามอาการได้นะคะคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะเกณฑ์ผ่าตัดผ่าตัดเล็กนะไม่ใช่ผ่าตัดใหญ่นะคะในช่วงมีนาคมนะคะแต่ว่าผ่าตัดเสร็จก็เรียบร้อยเนาะเพราะว่าไพ่โดยภาพรวมถือว่าดีค่ะ ทีนี้เดือน เมษายนนะคะก็จะเป็นเรื่องของแบบ ต้องเพิ่มความระมัดระวังแหละบางที เตะโน่นชนนี่เป็นคราวแบบว่าเขาเรียกว่าคราวเคราะห์นะอาจจะมีบาดเจ็บโดยที่เนี่ยอย่างบางทีบางท่านถ้าสมมติว่าไปงานเลี้ยงไปงานปาร์ตี้สังสรรค์นะคะดื่มดื่มต้องไม่ขับนะคะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังอันนี้ยกตัวอย่างนะคะคือบางทีมันเป็นอาการบาดเจ็บโดยที่ เราไม่ได้ตั้งหลักเราไม่ตั้งตัวไม่ทันดูไม่ทันมองนะคะหรือบางทีเป็นความพลาดพลั้งเผลอเรอนะคะทำให้บาดเจ็บได้นะคะเราก็รักษาตามอาการแต่ถ้าจะให้ดีเพิ่มความระมัดระวังนะเป็นพิเศษนะคะให้ถือซะว่าอ่ะโอเคละนะเดือนนี้ดวงสุขภาพฉันไม่ค่อยดีฉันก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ครบถ้วนแล้วนะคะงานเงินความรักแล้วก็เรื่องของสุขภาพสำหรับคนเกิดปีมะโรงค่ะ นะดวงครึ่งปีแรกนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกครึ่งปีหลังค่อยมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ